ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงเจริญมาอีกแล้วเนาะครับวันนี้ก็จะมาเนาะแบ่งปันภาษากัมพูชานะในรูปแบบที่ว่าทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยเป็นบางคำนะครับวันละคำสองคำนะครับ เพราะ FC มาเข้ามาที่หลังบ้านลุงเจริญทำแบ่งแบบนี้มาบ้างก็ได้บางคนเขาก็ อยากจะเรียนน้อยๆเรียนเยอะไม่ไหวที่คนเรียนเยอะก็เรียนเยอะแบบไปเป็นเต็มคลิปไปเลยนะ แต่ถ้ารู้คำเป็นบางคำเนี่ยจะรู้ง่ายกว่าจำง่ายกว่าเพราะเหมือนเราไปเรียนนะครับเหมือนเราไปเรียนกับเหมือนเราก็อยู่กับ ทำงานพี่น้องกัมพูชานะเราก็จะได้พูดไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับนะลุงเจริญก็เลยมาแบ่งปันเป็นคลิปนะครับผสมกับงานคอนเทนต์ไปด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่เบื่อหน่ายนะครับ FC จะได้ไม่เบื่อนะครับโอเคเราไปเรียนกันเลยนะครับ ครับวันนี้เริ่มจากประโยคฉันเป็นช่างเชื่อมเหล็กนะครับ ฉันเป็นช่างเชื่อมเหล็ก ฉันแปลว่าถ้าภาษากัมพูชาว่าประท้านะครับประท้า ฉันประท้าขยม ขยมฉันประท้าขยม เป็นประท้าเจีย ช่างประท้าเจียง เชื่อมเหล็กประท้าภาษาแดก ฉันเป็นช่างเชื่อมเหล็กขยมเจียเจียงภาษาแดกขยมเจียเจียงภาษาแดกฉันเป็นช่างเชื่อมเหล็ก ครับประโยคต่อมานะครับคำว่าฉันกำลังทำโต๊ะ ฉันกำลังทำโต๊ะนะครับนะภาษากัมพูชาบอกขยมกำปงทเวอตกตกคล้ายๆกันนะครับ ขยมกำปงทเวอตกฉันกำลังทำโต๊ะ ฉันประท้าขยม กำลังประท้ากำปงทเวอ ประท้าทำ ตกตกรถคเนีย คำต่อมานะครับท้ายคลิปนะครับ ฉันทำโต๊ะเสร็จแล้ว ฉันทำโต๊ะเสร็จแล้วภาษากัมพูชาบอกขยมบานมันจบตกขยมบานมันจบตกคำง่ายๆนะครับมันสำเร็จรูปนะครับถ้าเราเลิกงานบางคนเขาก็พูดแบบนี้นะขยมงานมันจบ การเงี้ยประมาณนี้นะครับ คำง่ายๆโอซออนุคเนีย พูดเรื่องอนุคเนีย